อุ๊ยอุ๊ยแม่สาวโรแมนติก เธอแอบบอกรักใครหรือเปล่า แอบส่องผลงานเซรามิกของน้องลิซ่ากันค่ะ เห็นเธอมีการมาโพสต์ภาพผลงานการปั้นของเธอตอนที่บินมาเที่ยวที่เมืองไทย ซึ่งก็มีทั้งแก้วเป็นรูปหัวใจแล้วก็ถาดรองแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีคนตาดีค่ะตามไปดูผลงานหลังจากที่ทำเสร็จแล้วของน้องลิซ่าอีกด้วย แล้วก็ต้องแปลกใจค่ะกับภาษาฝรั่งเศสที่เธอเขียนนะคะ ตรงนี้ค่ะว่ามาเซรีนะคะ เห็นเขาว่าแปลว่าที่รัก ซึ่งก็เป็นคำที่ใช้เรียกที่รักกับผู้หญิงในภาษาฝรั่งเศส อุ๊ย แม่สาวโรแมนติก หมายถึงใครหรือเปล่านะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ คงจะต้องลองเดากันเอาเองแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่แน่นอนว่านะ วันนี้น้องลิซ่าค่ะ ก็อยู่เล่นกันกับลูกชายนะ น้องแมวของเธออยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็มีการจับเอาเจ้าลูก้าเนี่ยมาฉลองวันเกิดพร้อมกับเต้นเพลง Flower นะคะ ทำ challenge กันไปเลยค่ะ นอกจากจะฉลองวันเกิดให้กับน้องแมวแล้วเนี่ย เธอก็ยังมีการช่วยพี่จีซูโปรโมทอีกด้วยนะคะ เก๋มากกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ก็สุขสันต์วันเกิดค่ะสำหรับเจ้าลูก้า ส่วนอีกคนค่ะก็ไปเล่นซีรีส์ The Idol ต้องบอกว่าแซ่บมากๆเลยนะคะ ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันค่ะ กับการเปิดตัวเป็นนักแสดงครั้งแรกของเจนนี่นะคะ เรียกว่าร้อนแรงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า